สวัสดีครับ พบกับครูต้อมนะครับผม Science Up Tutor นะครับ วันนี้ครูจะมารีวิวเนื้อหาเคมีม .สี่ เทอมหนึ่งนะครับ เนื้อหาเคมีม .สี่ เทอมหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในวิชาเพิ่มเติมทางวิทยาศาสตร์นะครับ ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ หลักสูตรของประเทศนะครับได้ออกมานะครับ ก็ม .สี่ เทอมหนึ่งนะครับสำหรับเคมีจะเรียนอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมารู้กันเนาะซึ่ง อย่างที่เรารู้ว่าวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับมปลายสายวิทย์เนี่ยจะถูกแยกออกเป็นฟิสิกส์เคมี แล้วก็ชีวะรวมทั้งดาราศาสตร์ด้วยนะครับ ซึ่งจะแยกแขนงออกมาอย่างชัดเจนต่างจากมต้นที่เราเรียนมานะครับ เคมีก็คือหนึ่งในศาสตร์นั้น เคมีนะครับก็คือเป็นศาสตร์ที่ศึกษานะครับสมบัติและพฤติกรรมของสารนะครับ นั่นคือสิ่งที่จุดเน้นของวิชาเคมี นะครับ ดังนั้น เคมีไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ขอแค่เด็กๆเปิดใจนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้กับมัน ถือว่าเป็นสิ่งเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มันก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ม .สี่ เทอมหนึ่งของเคมีจะเรียนอะไรบ้างนะครับ ในระดับชั้นม .สี่ นะครับ ในภาคเรียนที่หนึ่งหรือเทอมที่หนึ่งที่เรารู้จักกัน จะแบ่งเนื้อหาออกเป็นทั้งหมดสามบทนะครับ นี่คือตามหลักสูตรใหม่เลยนะ บทที่หนึ่งก็จะเรียนเรื่องของความปลอดภัยและทักษะในการปฏิบัติการเคมีนะครับ บทที่สองพูดถึงอะตอมและสมบัติธาตุ และบทที่สามจะพูดถึงพันธะเคมีนะครับอ่ะ สามบทนี้คือพื้นฐานที่สำคัญในการเรียนวิชาเคมี ซึ่งเด็กๆทุกคนจะต้องเตรียมความพร้อมนะครับ แล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับ ในแต่ละบทจะจะเน้นอะไรบ้าง เน้นความเข้าใจแบบไหนนะครับ ในบทที่หนึ่ง นะครับ ความปลอดภัย บทที่หนึ่งความปลอดภัยนะครับ ในและทักษะในการปฏิบัติการเคมี บทนี้จะเน้นให้เราเข้าใจพื้นฐานการเรียน และก็การทำงานเกี่ยวกับสารเคมี เรียนรู้อะไรบ้าง ทักษะปฏิบัติการ การใช้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ การเปลี่ยนหน่วย การคูณตัวเลข ก็อยู่ในบทนี้ซึ่งเป็นพื้นฐานทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นบทนี้เป็นพื้นฐานที่ง่าย เด็กๆเคยเรียนมาแล้ว แต่เดี๋ยวขึ้นมปลายมาม สี่ เริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มเรียนบทนี้ก่อน เพราะเป็นการปูพื้นฐานในการเรียนเคมีให้กับนักเรียนนะครับ ในบทที่สองนี้เริ่มเข้าสู่เนื้อหาเคมีจริงๆและจริงๆจังๆแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของอะตอมและสมบัติธาตุนะเห็นไหมมีคำว่าอะตอมและสมบัติธาตุก็เน้นเรื่องของความเข้าใจธรรมชาติ แล้วก็สมบัติของสิ่งที่เป็นองค์ประกอบของสาร สารคือสิ่งที่เราอยู่รอบตัวเราทั้งหมดเนาะสารคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมดเนาะมีมีมวลสัมผัสได้นะครับ แล้วก็ระบุลักษณะเฉพาะของเขาได้ อย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในอากาศที่เราหายใจออกมาเนี่ย นะครับ ก็เป็นสารตัวหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยธาตุย่อยสองตัวคือคาร์บอนกับออกซิเจนถูกไหมเด็กๆรู้จักเคยเรียนมาแล้วตอนมต้นนะครับ อย่างเช่นไอ้ธาตุย่อยนี่แหละคือคาร์บอนถูกไหมคาร์บอนก็จะมีอะตอมของคาร์บอนประกอบกันอยู่ นี่คือสิ่งที่เราจะเรียนตอนนี้นะครับ แต่ละอะตอมจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วโครงสร้างของแต่ละอะตอมจะเป็นอย่างไร มันจึงทำให้เกิดเป็นธาตุคนละตัว นี่คือเรื่องนี้ที่ต้องเรียนนะครับ แล้วการความแตกต่างของแต่ละอะตอมเนี่ยมันส่งผลต่อสมบัติทางเคมีอย่างไร เห็นไหมหัวใจสำคัญคือเรียนรู้เรื่องสมบัติและพฤติกรรมของสารถูกไหม ถ้าเราอยากรู้สมบัติของเขาเราต้องรู้ว่าเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นั่นคือบทที่หนึ่ง บทนี้จะอธิบายตรงนั้นนะครับ บทที่ ต่อไปบทที่สามนะครับ เรื่องของพันธะเคมี เมื่อกี้เรียนรู้เรื่องธาตุและก็คือองค์ประกอบย่อยของสารทั้งหมดใช่ไหมครับ พอบทที่สามบทนี้เรารู้แล้วเขาก็จะอธิบายเรื่องให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของการเกิดและสมบัติของสารประกอบ สารประกอบที่อยู่ในรอบตัวเราเนี่ยมันมีแตกต่างกันเยอะแยะมากมายเลย อย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ อย่างเช่นเกลือโซเดียมคลอไรด์อย่างเงี้ย เราก็จะมาเรียนรู้ว่าสารประกอบเหล่านี้มันเกิดขึ้นแตกต่างกันอย่างไร ทำไมมันถึงมีความแตกต่างกัน ทำไมสมบัติมันจึงแตกต่างกันล่ะ มันเกิดได้อย่างไร นั่นคือในบทที่สามก็จะอธิบายตรงนั้น นะครับ ดังนั้นสังเกตว่าสามบทตัวนี้คือคือพื้นฐานของเคมีเริ่มต้นเลยในการเรียนเคมีเลยก็คือต้องรู้จักก่อนว่าเรากำลังศึกษาเกี่ยวกับอะไรอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเคมีมหนึ่งมสี่เทอมหนึ่งก็จะเป็นตัวบอกตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้เด็กๆทุกคนนะครับที่กำลังเข้ามสี่ในสายวิทย์นะครับ ไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับในสามบทนี้สามบทนี้ก่อนเอาสามบทนี้ก่อนนะให้เข้าใจก่อน เราอาจจะเคยเรียนในระดับมต้นมาแล้วบ้างนะครับ อาจจะเคยเรียนมาบ้างแล้ว แต่พอขึ้นมปลายปุ๊บเราก็จะเรียนรู้ลึกขึ้นมากขึ้น ให้มันสามารถมีความรู้ที่นำไปใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้เด็กๆทุกคนนะครับ ไปอ่านหาอ่านตามอินเทอร์เน็ตนะครับ search ดูก็ได้นะครับ ใน Google มีเยอะแยะเลยเนื้อหานะครับ แต่ถ้าสำหรับใครนะครับที่อยากได้แบบสรุปสรุปเลยสิคุณครูหนูอยากได้แบบสรุปสรุปเลย ผมอยากได้แบบสรุปสรุปเลยได้ไหมนะครับ ทาง Science Up Tutor นะครับ เราก็มีคอร์สนะครับที่เป็นคอร์สสดนะครับแบบออนไลน์ออนไลน์เลยนะตอนนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องหนีจากโรคนะโควิด สิบเก้า นะครับ เราก็มีคอร์สออนไลน์แบบสดๆ เปิดสำหรับเคมีม สี่ ด้วยนะครับแปมพามนะครับ ขายของหน่อยเนาะก็คือ Secret of Chemistry Number one นะครับ ตัวนี้เป็น คอร์สสำหรับม สี่ เทอมหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเนื้อหา สาม บทที่ครูว่ามาเมื่อกี้นะครับ ในราคาเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เรียนออนไลน์เลย เราเริ่มเรียนตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับ เวลาทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงใน สาม บท ก็สรุปเน้นๆเน้นๆเป็นประเด็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ เอ่ออยากลงคอร์สตรงนี้นะครับ อยากได้ข้อมูลแบบสรุปสรุปแล้วก็อยากได้ชีตสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อหาสวยๆแบบนี้ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับในเพจของเรานะครับ หรือว่าถ้าไม่อยาก ลงคอร์สเรียนสามารถสอบถามหรือว่าสงสัยอ่านข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะครับ สงสัยเนื้อหาตรงไหนก็สามารถ inbox มาถามได้ในเพจเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะส่งให้คุณครูนะครับ ตอบคำถามเหล่านั้นให้ทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นก็ฝากเด็กๆนะครับ ติดตามนะครับ ข้อมูลดีๆนะครับในเพจของเราต่อไปเนาะแล้วพบกันนะครับ มีอะไรนำเสนอต่อไปกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ